นี่ 2,500 นะครับผมนะจุดนี้ แล้วยังไงจะเข้าฟรีเลยหรือเปล่านะครับผมนะได้ลุ้นนะพี่นะ ได้ลุ้นนะครับผมนะแล้วเข้าฟรีให้แล้วนะครับผม แกงซื้อเองเหมือนเคยนะพี่นะ เอาเงินรางวัลก้อนโตก่อน 3,894 บาทนะครับผมนะแล้วก็เข้า scatter มาครับผมมาดูหมุนฟรี8ครั้งนะครับผมนะ จะสวย สวยงามนะพี่นะ เข้าแล้ว เข้าแล้วนะครับผมนะเข้าแล้วนะ สวัสดีคุณพี่ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับ เข้ามาเยอะๆนะครับผมเข้ามาเยอะๆ เข้ามาหลอนเยอะๆ 6,000 ไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะ แล้วจอดนี้972 บาท ได้มา972 บาทนะพี่นะ7,000 แล้วนะครับผมนะ7,000 แล้วนะพี่นะ ยังไงมาอีก 2,600 นะครับผม เอาเรื่อง ถึง 10,000 แล้วนะครับผมนะ 10,000 แล้วนะพี่นะเอารางวัลก้อนโตนะครับผมนะ 3,408 บาทนะครับผม มาดูต่ออีก2ไม้สุดท้ายนะครับ ว่าจะมาอีกหรือเปล่า เกมอะไรต่อครับเกมต่อจากไดโนเสาร์ก็หอคงนะครับผมนะ ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่าเอามาอีก 1,500 เอามาอีก 1,100 เอาเรื่องจัดไดโนเสาร์รางวัลก้อนโต 3,840 บาทนะครับผมนะจุดนี้ เอาได้ฟรีมาอีก1หมุนนะครับผมนะต่อชีวิตมาดูจะได้หรือเปล่าหมุนสุดท้ายเอาได้มาอีก ได้มาอีกดูต่อนะครับผมนะ เอาได้มาอีก500นะครับผม เงินรางวัลรวมนะครับผมนะ 10,884 บาท